สวัสดีครับ ผมนาย Pavaret Ongloy รหัสนักศึกษา บี หกศูนย์สองสี่สองเจ็ดเจ็ด วันนี้จะมาสรุปความรู้ความเข้าใจวิชา Unit Operation Chapter ที่ หนึ่ง นะครับ วิดีโอที่สองทับห้าบทวิดีโอนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับบทนำของรายวิชานี้นะครับ Unit Operation คือกระบวนปฏิบัติการที่เป็นหน่วย หรือเราใช้ตัวย่อเป็น ยู โอ นะครับ Unit Processes คือกระบวนการที่เป็นหน่วยใช้ตัวย่อ ยู พี นะครับ การบำบัดน้ำเสียนี่เราจะแบ่งเป็นกายภาพกับชีวภาพ กายภาพเราจะใช้เป็น Unit Operation นะครับ หรือ ยู โอ ส่วนเคมีชีวภาพนี่เราจะใช้เป็น Unit Process Process นะครับ คือ ยู พี นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างของ Unit Operation นะครับ หรือ ยู โอ Sedimentation นี่คือการตกตะกอน การตกตะกอน การรวมตะกอนต่างๆครับ ให้ผ่านแรงโน้มถ่วงสู่ข้างล่าง เป็นทางกายภาพ Flocculation คือทำให้สารแขวนลอยรวมตัวกันเป็นกลุ่ม การกวนต่างๆ กวนเร็วกวนช้าละครับ ให้เกิดการชนกันแล้วก็เกิดปฏิกิริยากันให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะรวมกันเป็นก้อน Granular เป็นการเป็นก้อนนะครับ Bed Filtration นี่คือการกรองครับ มาดูตัวอย่างของ Unit Processes นะครับ หรือ ยู พี นะครับ Coagulation นี่คือการรวมระหว่างอนุภาค ที่บอกครับมีกวนช้ากวนเร็ว ส่วน Flocculation คือการเติมโพลิเมอร์ โพลิเมอร์ที่เราเข้าใจทุกคนเข้าใจอยู่แล้วคือการเติมสารโพลิเมอร์ สารโพลิเมอร์มันจะเป็นหางยาวๆแบบนี้ครับ มันสามารถไปเกาะกับพวกพวกน้ำเสียอะไรต่างๆได้ดี และทีนี้รวมเป็นก้อนใหญ่เร็วขึ้น Carbon Absorption คือการกำจัดสารอินทรีย์ Ion Exchange คือการแลกเปลี่ยนประจุอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นเหล็กเหล็กสามบวกกับเหล็กสองบวกครับ พอเราสูบน้ำบาดาลขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เป็นเหล็กสามบวก เหล็กรูปเนี่ยมันไม่มันไม่ตกตะกอน เราต้องมาผ่านให้ผ่านน้ำครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นกลายเป็นเหล็กสองบวก เราสามารถเอาไปปรับปรุงคุณภาพให้มันตกตะกอนแล้วก็กำจัดทิ้งได้นะครับ มีเป็นสิ่งสำคัญครับในระบบพวก cooler ต่างๆนะครับ Chlorination คือการกำจัดเชื้อด้วยคลอรีน คลอรีนนี่แบ่งเป็นสองแบบนะครับ คือ Combine Chlorine กับ Free Chlorine Combine Chlorine ส่วนใหญ่จะใช้ในระบบท่อน้ำนะครับ เพราะว่ามันสามารถอยู่ได้นาน ส่วน Free Chlorine นี่ใช้ในระบบน้ำประปาขั้นตอนแรกนะครับ เพราะว่ามันมีความรุนแรงมากในการฆ่าเชื้อ มาดูส่วนข้างล่างนี่นะครับ Activated Sludge Drinking Filter Aerobic digestion and anaerobic digestion นี่คือเป็นกระบวนการเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะครับ มันอาจจะมีเกี่ยวกับเป็น U U O มาเกี่ยวข้องก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นมันอาจจะเป็นทั้งกายภาพและชีชีวภาพเข้ามารวมๆกันได้นะครับนะครับ ส่วนเป็นออกแบบเป็น U U O กับ U P สองแบบนี้นะครับ มาดู เครื่องหมายต่างๆนะครับ A B C เนี่ยครับ รูปทรงแล้วมาทีนี้เรามาดูความหมายของหน้านี้นะครับ A คือ screening เป็นตะแกรงเป็น U O B คือ Grit Removal คือการกำจัดกรวดทรายเป็น U O เป็นทางกายภาพนะครับ C คือ Primary Sedimentation เป็น U O ถังตกตะกอนถังกวนต่างๆนะครับ D คือ Suspended Growth Biological Reactor คือ U P มันก็บอกอยู่แล้วครับ เป็นเอ่อ bio คือ biological นี่คือเกี่ยวกับชีวภาพ E คือ Activated Growth Aerobic Biological Reactor เป็น U P F นี่ก็เป็น Suspended เนี่ยก็เป็น U P มันนะครับ G คือ Sequencing Batch Reactor กลไกการใช้มีชีวิตนะครับ นี่ก็เป็น U P เหมือนกัน มาดูตัว S นะครับ Combine anaerobic anoxic and aerobic process with suspended or activated growth reactor อันนี้เป็นระบบผสมครับ มันมีผสมระหว่าง U P กับ U O เข้าไปในระบบนี้นะครับ I secondary clarifier U O เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต J disinfection U P การฆ่าเชื้อด้วยคลอรีน K นะครับ Dechlorination การกำจัดเชื้อด้วยคลอรีนนี่ก็บอกชัดเจนนะครับ คลอรีนคือการใช้สารเคมีเข้ามาก็เป็น U P นะครับ L นะครับ Coagulation and chemical precipitation การทำให้ตกตะกอนเนี่ยการทำให้ตกตะกอนก็เป็นเกี่ยวกับสารเคมีเข้ามาช่วยในการตกตะกอนนะครับ เป็น U P M นะครับ Single stage lime precipitation ก็เป็น U P ครับ เป็นเกี่ยวกับ lime พวกสารส้มพวกอะไรนี้เข้ามาช่วยในการนะครับ N ก็คือ two stage lime precipitation นะครับ ก็เป็น U P นะครับ O สอง O หนึ่ง นะครับ เป็นไนโตรเจน Nitrification นะครับระบบนี้ถ้าเติมออกซิเจนเข้าไปนี่จะเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นไนเตรตแล้วไนเตรตก็จะกลายเป็นไนไตรนะครับ P นะครับ Denitrification นะครับ การกำจัดไนโตรเจน U P Q Chlorination and ammonia นะครับ นี่ก็เป็น U O เป็นทางชีวภาพ เอ้ย ทางกายภาพนะครับโทษทีครับ R คือ break point chlorination เป็น U P เป็นการเติมคลอรีนเข้าไปนะครับ การหยุดจุดยุติของคลอรีนนะครับ S คือ Natural System U P ระบบบำบัดอาศัยกลไกทางธรรมชาตินะครับ ระบบพร อย่างเช่นระบบพรบพรนะครับ T คือ Filtration Microstraining Filtration นี่ก็บอกชัดเจนครับ คือการกรองก็เป็น U O ทางกายภาพ U Carbon Absorption การกำจัดคาร์บอน V Ion Exchange นี่คือ U P นะครับ การกำจัดการกำจัดประจุของไอออนต่างๆ W คือ Removal Osmosis นี่คือก็เป็น U O นะครับ เป็นการใช้เยื่อใช้เยื่อเลือกผ่านมาใช้ในการกรอง X คือ Electrolysis เป็น U O ครับ เป็นกระบวนการทางกายภาพ ส่วนวิดีโอที่สองทับห้านี้ก็จบการสรุปให้ฟังเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ